กรรมการส่งเสริมกิจการมหาลัยแม่โจ้นะคะ ได้ร่วมกันจัดงานราตรีแม่โจ้ในธีมที่เรียกว่าเป็น Cowboy Night นะคะ เพื่อวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนสนับสนุนในเรื่องของแจกทุนการศึกษาของนักศึกษาปัจจุบันนะคะ รวมทั้งการจัดหาทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนะคะ ในงานนี้ท่านประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาลัยแม่โจ้คือคุณองค์อาจกิติคุณชัยนะคะ ได้มอบให้ คุณอุดมสุวิทย์ศักดานนท์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการจัดงาน งานจะจัดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ ลานแอลตะวา นิ่มซิตี้เดลี่นะคะ
ในกิจกรรมในงานวันนั้นจะมีการ แสดงดนตรี ของวง The Bluegrass นะฮะแล้วก็วงคาวบอย ของแม่โจ้นะครับ มีการเต้น dance ของ นักศึกษาแม่โจ้โดยแสดงเป็นคาวบอยและ cowgirl นะครับแล้วก็ในกิจกรรมมี กิจกรรมอีกมากมายในการเดินแฟชั่นของผู้มีเกียรติผู้มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่อีกมากมายนะครับ แล้วก็จะมีการจัด แสดงดนตรีและมีการซุ้มอาหารนะครับแล้วก็ในงานทั้งหมดก็จะมีการจัดโต๊ะอยู่ประมาณ120 โต๊ะนะครับ120 โต๊ะเราก็มีการขายจำหน่ายบัตร VVIP บัตรจำหน่ายโต๊ะละ 30,000 บาท VIP 20,000 บาทและก็ Standard 3,000 บาทนะครับทุกโต๊ะมีอาหารหมดนะครับมีอาหารโต๊ะจีนทั้งหมดนะครับ ก็โต๊ะหนึ่งก็มี10 ท่านยังไงก็ขอฝาก 15 กุมภาพันธ์นะฮะก็ขอเรียนเชิญ ท่านไปเที่ยวงานนี้ด้วยนะครับครับรายได้ทั้งหมดนะครับเอา มอบให้แก่คณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อไป ให้ทุนการศึกษาและก็ ทรัพยากรของในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทั้งหมดนะครับ